โอเคค่ะสาวๆค่ะ ความรู้สึกที่ได้มาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ให้กับ อ่า เป็นยังไงบ้าง
โหก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ที่ได้เป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์รู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยพวกเราโดน choose อะคือเราเรารู้สึกว่าพอวันที่เราได้ไปถ่ายตัวพรีเซนเตอร์อะและเราได้เห็นตัวรถ OMODA คือแบบเฮ้ยมันดูเข้ากับ 4EVE มากๆ เพราะว่ามันมีความทันสมัยแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากๆเลยค่ะ
ได้ทดลอง test drive บ้างหรือยังคะ
อุ้ยยังเลยค่ะ อยากลองมาก ๆ เลยค่ะ คืออย่างวันเนี้ยค่ะ ได้ได้ลองนั่งกันแล้วค่ะ ซึ่งสบายมาก ๆ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะลอง test drive ดูเหมือนกัน
เรียกว่าตอบโจทย์สำหรับสาวๆไหมคะ
ตอบโจทย์นะคะ สวยรถสวยมาก
ใช่
มีความทันสมัยด้วย
ค่ะ ตอนที่ระหว่าง standby รอขึ้นเวทีเข้าโชว์พวกหนูจะต้องเป็นโชว์ที่แบบว่านั่งอยู่บนรถแล้วก็รื่นออกไป หนูนั่งอยู่ข้างหลังอ่ะ หนูเกือบหลับแล้วค่ะทุกคน ยังดีที่มีพี่โจคอยปลุกอยู่
อ๋อ
ไม่ค่ะ หลับไปด้วยกัน มันนั่งสบายมากหันไปอีกทีเอาอะหลับโอเค ตื่นก่อน
เราต้องพูดให้มันดูดีดิพี่โจ
อ๋อ เขาเรียกว่าแบบมันสบายไง มันดูดวิญญาณเราเข้าไปเราก็แบบ
เราไม่ถ้าไม่ใช่แค่ความสบายเรื่องเบาะนั่งด้วยตอนที่
ดีไซน์ด้วย
ดีไซน์ใช่ดีไซน์สวยมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็เวลาขับอะความรู้สึกความรู้สึกตอนตัวที่รถมันเคลื่อนนะคะมันจะมันนุ่ม
มัน smooth มากใช่
ตอนเริ่ม
เหยียบที่ตอนรถคู่เขาแบบไม่ได้แบบกระชากอย่างเงี้ยจะตามแบบไปแบบนิ่มๆค่ะแล้วก็ภายในรถว่างด้วยค่ะ
สาวๆเล็งสีไหนกันบ้างคะเพราะเห็นว่า
อุ้ย
อุ้ยพูดได้เหรอคะ
มีมีสีโปรด สีโปรดที่เรา
มี
คือปกติ
ของแต่ละคน
ปกติไม่ชอบสีเขียวนะคะ แต่ว่ารุ่นที่เราไปถ่ายสีเขียวนี่คือ
สวยใช่สวยเป็นข้อยกเว้น
ตัวนี้นี่แหละเล็งไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายเลย
ชอบสีดำสีดำล้วน
โอเค
ส่วนความเท่
อุ๊ยแต่สีแดงเมื่อกี้ก็สวย
อุ๊ยสีแดงก็ดูแบบจี๊ดจ๊าดนะ
ฉันชอบสีขาว ชอบสี
เทา
เออ
มีหลายสีให้เลือกใช่
สวยหมดแล้วแต่สไตล์การเลือกเลยค่ะ สวยหมดจริง
ท้ายฝากฝากแฟนๆหน่อยครับกับ
ค่ะ ก็ฝากทุกคนนะคะ OMODA นะคะ C ไฟว์ EV นะคะ ก็มาจับจองกันได้เพิ่งปล่อยกันเลยนะคะ ก็บอกได้คำเดียวว่าด้านในคือสวยมาก ได้ลองนั่งแล้วจอใหญ่คมชัด perfect everything happy ต้องไปจับจองกันได้นะคะทุกคน หรือใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่า เอ้ย ฉันจะเอาสีไหนหรือว่าจะลองซื้อดีไหมก็ลองไป test drive กันได้นะคะ
ไอ้เรื่องนึงครับหลายคนคือฮากับคิดคิด
เย้
ยังไงซิคิดคิดยังไงซิ
Special guest
ก็ปล่อยคิววิชวลกันไปแล้วเมื่อวานนะคะ แล้วก็วันนี้
มีแขกพิเศษ
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดเยอะ อย่าพูดเยอะค่ะตื่นเต้น
เป็นขวัญใจละกันขวัญใจของพวกหนูเองนี่แหละ
มันพูดอะไรได้บ้างมันพูดอะไรได้บ้าง
เอ่อ
อุ้ยอย่า อย่า
แค่แบบ
โปรติดตามเท่านั้น
จริงเอางี้คือเข้า TikTok ต้องเห็นเพลงนี้
ถูก
ต้องต้องได้ฟังทุกคนต้องเปิดเพลงนี้ฟัง
ใช่ก็ฝากทุกคนด้วยค่ะ เพราะว่าอย่างวันนี้เนาะวันนี้ปล่อยหิน ปล่อยหินตัว
แขกรับเชิญพิเศษ
อ่าแขกรับเชิญพิเศษ special guest
เรียกได้ว่าเป็นแบบสานฝัน
สานฝันหลายๆ
ของเด็กหญิง
ถูก
ทุกคนทั่วโลกเอ้ย
ประเทศไทย
ประเทศไทย
แล้วก็ตัวเพลงจริงๆนะคะ ปล่อยวันที่ แปด สิงหาคมนี้นะคะ คิดคิด โฟร์ อีฟ ค่ะ รอติดตามได้ค่ะ
ว้าวแน่นอน ว้าวแน่นอน
แน่นอนค่ะว้าวอยู่แล้ว
ชีวัตต้องสั่นสะเทือน
เออ
จริง
ตายละ
จริงทุกคนรอเลยเหรอ
มันมันแตกต่างจากอ่าสองซิงเกิลที่ปล่อยจริงๆยังไงคะ
ต่างจากโอ้โหต่างเยอะเลยค่ะ
ต่างมาก
ต่างมาก
เอาจริงแบบ Hot to Hot ก็คอนเซปต์หนึ่ง Situationship ก็คอนเซปต์หนึ่งมาคิดคิดติดหวานออกแนวตัดขาด้วย
หรือเปล่า
ไม่
อาจจะไม่หวาน
มาแนวความสวยที่ปวดหลัง
อ๋อ
สวยที่ปวดหลัง
ให้ทุกคนไปตีความกันเอาเองค่ะ
เป็นเป็นความสวยที่เดินดิน
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
มันจะเยอะเกินไปแล้วทุกคนเยอะเกินไปแล้ว
นะคะแฟชั่น
แฟชั่นเอ่อ
อุ๊ยจริงๆเห็นชัดอยู่นะ ในตัวในตัวคิด
อาจจะมีมากกว่านั้นก็เป็นได้
มากกว่าในในใน way ไหน
ทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่าง
เสื้อผ้าหน้าผมเราจัดเต็มอยู่แล้ว
ถูกต้อง
No worry เลย
โอเคประมาณนี้ได้ละเอาเอาเอาแล้วที่ออก